สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Channel ครูเดีย Infinity อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันใน อี พี ที่ สี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้ง จี พี เอส หรือว่าตั้งแผนที่ การเดินทางนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปใน จุดต่างๆบนแผนที่นะครับ ของเครื่องบินเนี่ยเราจะตั้งยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้เครื่องบินลำเดิมนะครับ ก็คือ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ขีดแปด นะครับ วันนี้เราจะใช้เป็น Air India นะครับ เนื่องจาก เจ้าของ Channel ชื่อว่าครูเดียนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับ กดโอเคไปเลยครับ คราวนี้เราก็มาดูสนามบินนะครับ สนามบินที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยก็คือ Sydney Kingsford Smith นะครับ เราตั้ง รันเวย์ที่ สามสิบสี่ นะ ถ้าเราอยากจะตั้ง จุดเริ่มต้นที่ไหนเราก็ไปแตะตรงนั้นแล้วเครื่องบินเรามันจะไปปรากฏอยู่บนสนามบินนะครับ เราอยากไปเริ่มต้นตรงไหนก็ได้นะครับ ของผมจะเริ่มเป็น สามสิบสี่ แอล นะครับ สามสิบสี่ ก็จะมี สามสิบสี่ แอล กับ สามสิบสี่ อาร์ นะครับ สามสิบสี่ แอล ก็คือ ทิศทางที่เราหันหน้าไปเนี่ยคือทิศทาง สามสิบสี่ นะครับ ในสนามบินเนี่ยมันมีมันมีมันมี มันมีสนามบินอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้า สามสิบสี่ แอล ก็คือ หันหน้าไปทางทิศทาง สามสิบสี่ นั่นแหละ แต่ว่า เป็นรันเวย์ฝั่งซ้าย ถ้า สามสิบสี่ อาร์ ก็คือรันเวย์ฝั่งขวานะครับ แต่ผมจะเอารันเวย์ฝั่งซ้ายเพราะว่ามันยาวกว่าเห็นไหมครับ ของซิดนีย์ แล้วกดโอเคครับ แล้วกด fly ครับ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เมื่อมันเริ่มต้นมาบนรันเวย์ สามสิบสี่ แล้วนะครับ เราจะเห็นอยู่บนพื้นรันเวย์นะครับ ว่าเราอยู่รันเวย์ที่เท่าไหร่ คือรันเวย์ สามสิบสี่ แอล นะครับ ก่อนอื่นเปิด Parking Brake ก่อนครับ เพื่อที่จะไปตั้งค่า จี พี เอส ก่อนว่าเราจะไปเดินทางไปที่ไหนนะครับ เรามากดรูป รูปโลกตรงนี้ครับ ตรงมุมซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเครื่องบินเรามันหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม เวลา Take off มันก็ต้องเดินทางไปนะครับ เวลาเราซูมออกใช้สองนิ้วนะครับ หรือว่ามากดตรงรูปแว่นขยายนี่ก็ได้ กดบวกเพื่อซูมเข้า กดลบเพื่อซูมออก ถ้าเราหาตัวเครื่องบินเราไม่เจอ เราก็มากดตรงรูปตำแหน่งของเราตรงนี้ มันก็จะ ให้เครื่องบินเรามันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เราซูมออกครับ จะเห็นว่ามีจุดสามเหลี่ยมสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินทางไปได้หมดเลยนะครับ เว้นแต่ว่าถ้าถ้าใครที่เป็นรุ่นโปรนะครับ รุ่นโปรก็จะ บินเกินขอบสีเขียวไปได้ แต่อันนี้ของเราไม่ใช่รุ่นโปรนะครับ คือเราไม่ได้จ่ายรายเดือนนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็ดูวิดีโอกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ ก็ถ้ามีตังค์แล้วก็จะไป ซื้อแบบโปรโมชั่น แล้วก็ แบบโปรโมชั่นที่มัน สามารถบินไปที่อื่นได้นะครับ รีวิวแบบเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราจะบินไปได้ทั้งหมดคือในกรอบสีเขียวนี้นะครับ ในกรอบช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้นะครับ เกินไปกว่านั้นไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนว่า เราบินเกินเขตนะครับ ถ้าจะเกินเขตได้ต้องสมัครโปรเท่านั้นนะครับ คราวนี้เราจะไปที่ไหนบ้างแล้วก็ mark จุดเลยนะครับ จุดเราต้องดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหน ไปที่สนามบินไหน ผมขอเลือกเป็นสนามบินนี้กันนะครับ วาย เอส อาร์ ไอ นะครับ น่าจะเป็นสนามบินที่ใหญ่พอสมควร เราก็ตั้งจุดเลยครับ เราบิน take off ออกมาแล้ว เราก็ตั้งจุดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบินบินซิกแซกให้ดูสัก สองสามรอบแล้วก็บินมาทางนี้ ถ้าเราจะไปตรงไหนเราก็แตะตรงนั้นนะครับ มันจะไปตรง spit นะครับ <laughs> S P I T นะครับ แล้วกดบวกครับ เห็นไหมครับ เวลาเรา take off ไปแล้วเครื่องบินมันจะเป็นเส้นสีชมพูตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ มาทาง เอส ไอ เอส โอเค ไม่ใช่ เอส โอ เอส นะ เอส ไอ เอส แล้วก็ turn ไปทางซ้ายอีกนะครับ จากนั้นเราก็ไปจบที่ สนามบิน วาย เอส อาร์ ไอ นะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะ mark แล้วก็เดินทางไปทั้งหมดนะครับ เอ่อ เอางี้ดีกว่า เพื่อให้เพื่อให้เห็นว่าเครื่องบินมันมันบินเลี้ยวแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง ตั้งเป็นจุดไว้ให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูนะครับ ตั้งไปหลายๆจุดเลยครับ มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอาเลี้ยวเยอะๆไปเลยครับ วนอ้อมไปวนอ้อมไปเรื่อยๆครับ มาเสร็จแล้วปุ๊บออกซ้ายไปเลย จุดซ้ายแล้วก็วนซ้ายไปอีก ไปเลยนะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆเผื่อแบบว่ากรณีที่เราบินบนฟ้านะครับ แล้วหอบังคับการบินบอกให้เรา go around หรือว่า บินไปรอบๆนะครับ เพื่อที่จะหลบหลีก พายุหรือว่าหลบหลีกเครื่องบินที่อยู่บนฟ้าด้วยกันนะครับ อ่ะผมตั้งไว้ประมาณนี้นะ ทุกท่านก็ลองไปตั้งดูนะครับ อ่ะผมจะให้เครื่องบินบินไปตามนี้นะครับ ตามเส้นที่เรากำหนดไว้ อ่าส่วนนั้นก็เราก็มาดูรายการฝั่งนี้ว่าเรา mark ตรงไหนไว้บ้างนะครับ ถ้าต้องการลบก็กดเครื่องหมายลบ แตะตรงไหนแล้วก็กดเครื่องหมายลบได้เลยนะครับ ถ้าจะลบจุดไหนไปเป็นพิเศษนะครับก็กดตรงนี้นะครับ กดลบ แต่ผมจะไม่ลบนะ อ่ะเราเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสลับขึ้นลงได้ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็กดเคลียร์ไปได้เลย แล้วก็เซตใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมโอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะ take off เหมือนเดิมนะครับ วิธีการ take off วิธีการบังคับเครื่องบินเราก็ไปดูที่ อี พี ก่อนหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม ไล่มาเลยนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สี่ เป็นการใช้ แนะนำการใช้ จี พี เอส นะครับ แนะนำการใช้ระบบ Navigator ระบบนำทางนะครับ เราดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา อยากจะซูมเข้าซูมออก หรือว่าอยากจะหาแต่ว่าเราหาเครื่องบินไม่เจอเนี่ย เราอยากจะกลับมา ให้เครื่องบินอยู่ตรงกลางแมปเนี่ย เราก็มาแตะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อระบุตำแหน่งเครื่องบินนะครับ เห็นไหมครับ เส้นทางที่เราจะไปกดซูมเข้าไป จากนั้นนะครับก็ take off ไปปกติครับ ปลด parking brake ครับ set flap หนึ่งครับ take off ไปเลยครับ โอเคนะครับ ตั้ง Auto Pilot อะไรทำเหมือนกับ อี พี ที่แล้วเลยนะครับ เรา take off ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ความเร็วน่าจะได้แล้ว take off ครับ เก็บล้อครับผม กดเกียร์นะครับ กดเกียร์มันจะทำการเก็บล้อให้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเก็บล้อขึ้นไป โอเคครับ ขอ set Autopilot Speed ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ครับ ตั้ง เอช ดี จี ตั้ง Altitude ไปที่ สามพัน หรือ สี่พัน ก็ได้ครับ โอเคนะครับ เครื่องบินก็จะทำการ take off ปิด flap ครับ รอให้มันขึ้นไปนะครับ จากนั้นนะครับเรามาตั้งตรง Nav ตรงนี้นะครับ Nav นะครับ จากนั้นมาเลือกที่คำว่านะครับ เอาไม่เอาไม่ใช่นะครับ ผิดจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นนะครับเรามากดที่ เอ พี on เนี่ยนะครับ ตรง Autopilot เนี่ยนะครับ แล้วเรามากดที่ แอล Nav G P S นะครับ แอล Nav G P S กดปุ๊บนะครับ เครื่องบินมันจะทำการบินตามเส้นนะครับ แค่นี้เองครับ เครื่องบินก็จะหักเข้าไปหาเส้นของเรานะครับ อันนี้เรากดช้าไปนะครับ ถ้าเรากดเร็วกว่านี้มันก็จะเลี้ยวเร็วกว่านี้นะครับ เราเลี้ยวช้าไปนะครับ นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เลี้ยวก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้เครื่องบินมันทำอัตโนมัติแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เครื่องบินก็จะเลี้ยวเลี้ยวไปตามเส้น อันนี้มันอาจจะยังไม่ตรงหน่อยเพราะว่าผมกดช้าไปนะครับ ถ้ากดเร็วกว่านี้มันอาจจะเลี้ยวทันนะครับ ตอนนี้มันเลี้ยวไม่ทัน ก็ปล่อยให้เครื่องบินมันบินไปอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ให้มันบินไปตามเส้น จนกว่าจะถึงสนามบินปลายทางที่เราต้องการนะครับ ปล่อยให้มันบินไป บางทีมันอาจจะบินวนกลับมาที่เดิมนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะถือว่าเรากดช้าไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการการบินของมันกันเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็เซตความสูงเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยไหมครับ สัก ห้าพัน นะครับ ดูอาการการบินของเครื่องบินนะครับ มันน่าจะบินวนกลับไปที่จุดเดิมนะ เพราะว่ามันยังไม่ผ่าน มันก็เลยต้องกลับไปแก้ไขใหม่ โปรแกรมมันน่าจะตั้งไว้แบบนั้นเนาะ ที่เรากำลังอ้อมไปจุดที่เราตั้งไว้ทีแรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน ประเทศออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียไม่ใช่ออสเตรเลีย การเซต แอล Nav ก็คือ แอล Nav GPS เนี่ยก็คือให้เครื่องบินมันบินตามเส้นที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ วิธีการตั้งผมก็บอกไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายได้เข้ามาแล้วผมก็จะนำรายได้ที่ได้ไป พัฒนานะครับ หรือว่าไปอัปเกรดให้เป็นการเล่นแบบออนไลน์นะครับ เห็นหลายๆท่านเรียกร้องมาว่าเล่นแบบออนไลน์ให้ดูหน่อยนะครับ ตอนนี้งบประมาณของ Channel Korea Infinity ยังไม่พอนะครับ ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้มีรายได้เข้ามาก่อน ก็ขอขอบขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับเครื่องบินมันน่าจะวนไปที่จุดเดิมนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ รอให้มันบินกลับเข้าไปที่จุด น่าจะต้องผ่านสนามบินที่เรา take off มาเมื่อกี้นะครับ เราใกล้จะผ่านสนามบินที่เรา take off แล้วนะครับ สนามบินซิดนีย์นะครับผม วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ มี คล้ายๆเป็นอ่าวใช่ไหมตรงนี้ มันมี ท่าเรือมีอะไรเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เครื่องบินกำลัง หันเข้า จุดสีชมพูที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค ใกล้แล้วนะครับ นี่ขอดูมุมนักบินครับ ความเร็วมันอาจจะสูงไปเดี๋ยวผมขอลดความเร็วสักสองร้อยแล้วกันนะครับ เผื่อมันเลี้ยวไม่ทันนะ เครื่องบินเนี่ยมันเป็นอะไรที่อุ้ยอ้ายนะครับ ไม่สามารถหักเลี้ยวได้เหมือน พวกเครื่องบินเครื่องบินรบนะครับ นี่มันเป็นเครื่องบินพาณิชย์นะครับ ก็จะค่อยๆเลี้ยวไปตามจุดนะครับ อ่าโอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องบินรบนี่ก็จะหักเลี้ยวไปได้ทันทีนะครับ แต่ว่านี่มันอ่าเลยเส้นไปอีกแล้ว โอเค แต่ว่าน่าจะน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าเส้นสีชมพูก็คือจุดที่เรากำลังจะไปนะครับ ถ้าเป็นเส้นสีขาวคือเรายังไปไม่ถึงนะ โอเคนะครับ รอดูก่อนว่ามันจะเลี้ยวทันไหม ถ้าไม่ทันผมจะลบลบจุดนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปในจุดถัดไปได้ทันนะครับ ดูก่อนว่ามันทันไหมนะครับ เราอาจจะเลี้ยวหักศอกเกินไปนะครับ มันเลยมันเลย คอมพิวเตอร์มันก็เลยแบบ ตั้งค่าให้ไว้ให้ไม่ทันนะครับ ถ้าไม่ทันจริงๆแล้วผมน่าจะเปลี่ยนแล้วครับ เอาตัว ดี เอ็ม ห้า นี้ออกนะครับ โอเคครับ เอาออกไปเลยนะครับ วิธีการลบก็คือแตะที่จุดที่เราที่จะที่เราจะเอาออกนะครับ แตะลงไปแล้วก็กดลบข้างล่างนี้นะครับ โอเค เครื่องบินเปลี่ยนจุดแล้วนะครับ ต่อไปจะไป I R Y B แล้วนะครับ โอเคครับ เลี้ยวซะแบบว่าเครื่องบินงงไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ <laughs> อ่า โอเคครับ เดี๋ยวลบออกอีกนะครับ เผื่อแบบ เผื่อให้มันแบบว่า เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ ผมลบไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ต่อไป อาร์ วาย บี ลบทิ้งไปเลย ผมจะให้มันไปเริ่มที่ อาร์ วี บี เลยนะครับ สไปร์นี่เอาออกไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เพิ่มลบ จุด บินประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้เหลือแค่ไม่กี่จุดพอนะครับ ก็ลองไป ปรับใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวเพิ่มความเร็วสักนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากมี เสียงรถไถเข้ามานะครับ เพราะว่ามันมีการ ตัดไม้อยู่ด้านหลังนะครับ ของที่พักของผม โอเคครับ อ่าเราก็มาดู จี พี เอส ตรงนี้นะครับ ว่าเราบินไปถึงจุดไหนแล้วครับ การใช้ จี พี เอส นี่ถือว่า มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครสามารถ มานั่งดูได้นะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การขับรถนะ <laughs> ถ้าการขับรถนี่มันสามารถมองจุดต่างๆ แล้วก็ขับไปได้เลย สามารถเห็นป้าย ตามถนนนี้นะครับ ก็ขับไปด้วยความเคยชิน แต่ว่า นักบินเนี่ยต่อให้เคยขับไป สถานที่นั้นบ่อยขนาดไหนเนี่ย ก็ไม่สามารถจำตำแหน่งหรือระบุตำแหน่งของการบินได้นะ บางทีบินด้วยความเคยชินก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่ มันก็ต้องมาตั้ง จี พี เอส ตัวนี้ช่วยอยู่ดีนะครับ ว่าการบินการเปลี่ยนจุดบินเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเวลานะครับ โอเค เรามาถึง อาร์ วี บี แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปจนถึงขั้น landing เลยนะครับ ไปถึงขั้น landing เลย เดี๋ยว landing ให้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้ระบบ auto landing มันจะทำได้ไหมเนี่ย <laughs> auto landing เดี๋ยวโชว์ก่อนนะครับ ดูก่อน น้ำหนักมันได้ไหมปึ๊บ โอเค เดี๋ยว auto landing เนี่ยจะสอนใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เป็น จี พี เอส ไปก่อน ถ้าเราตั้ง จี พี เอส เป็นแล้วเนี่ย auto landing ก็ไม่ยากนะครับ แค่กดแค่ไม่กี่ปุ่มก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม เครื่องบินก็กำลังหันหน้าเข้าไปยังรันเวย์แล้วนะครับ มาดูก่อนนะ ยี่สิบแปด โอเค ยี่สิบแปด เซต Nav วันแล้วนะครับ แล้วความเร็วได้ก็จะตั้งเป็น Auto Landing เลยนะครับ ลดความสูงลงอีกสักนิดนึง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักบินนะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบการบินเฉยๆนะครับ ก็จะใช้การบินตามความรู้สึกมากเกินไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับผม โอเค ผมเปิด เอ วี พี อาร์ แล้วนะครับ ให้เครื่องบินมันทำการบินไปของมันเองนะครับ เราใกล้ถึงสนามบินหรือยังนี่ อ๋อ ผมเห็น ผมเริ่มเห็นสนามบินแล้วนะ ตรงนู้นนะครับ ไกลๆ ซูมดูได้ไหม นี่ไงครับ สนามบินที่เราจะลงนะครับ เข้าเขตสนามบินแล้วผมขอกางล้อนะครับ โอเค เปิด landing light เปิดอะไรแล้วเรียบร้อย ผมก็จะพยายามเซตค่าต่างๆนะครับ ให้มันพร้อมที่จะ landing มากที่สุดนะครับ กางล้อนะครับ Air India ของเราก็จะเดินทางมาถึงแล้วสนามบินนะครับผม ผู้โดยสารเตรียมตัวนะครับ เราจะทำการ landing อย่างหัวสักหัวคว่ำนะครับผม <laughs> เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner นะครับ ชอบมากเลยครับ เป็นเครื่องบินที่มีความน่ารักนะครับ <laughs> Boeing นะครับ ตัวโยกของมันเนี่ย คันบังคับของมันจะเป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Airbus มันจะเป็น เป็นคันโยกนะครับ ขอกางแฟลปเพิ่มอีกนิดนึงครับ นี่นะครับ เราก็จะเดินทางมาถึงนะครับ สนามบินนะครับ โอเค เขียวสองแดงสองนะครับ แสดงว่าความสูงเราโอเคนะครับผม เขียวสองแดงสองนะครับ โอเคนะครับ Gear down แล้วเรียบร้อย flap down spoiler arm นะครับ
One thousand.
โอเค หนึ่งพันนะครับ ความสูง นี่มาอย่างสวยเลยนะครับ โอเค เรากำลังจะทำการ landing นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เอามุมห้องนักบินนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมปล่อยให้มัน landing ของมันเองอัตโนมัติ
Five hundred.
สวยๆนะครับ มาดีแล้วนะ ครับ
Four hundred.
นี่นะครับ เดี๋ยวจะสอนใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะครับ
Three hundred.
เดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยจริงๆนะครับผม
Two hundred.
เตรียมตัวนะครับ เอาล้อหลังแตะล้อหน้าแตะ โอเค Reverse Thrust ครับ นี่ Reverse Thrust นะครับจนกว่าความเร็วจะ ลดลงนะครับ โอเค เปิดเบรกช่วยครับ เดี๋ยวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ หยุดนิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ปิด Spoiler Arm ปิด Flap ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ สำหรับ Channel จานเดียก็ขอ เอ้ย ขอไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับสำหรับ Channel ครูเดียก็ขอ จบ อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ